เรื่องของวินัยในการปฏิบัติธรรมเนี่ย บางที ตั้งใจแล้วว่าจะทำให้ได้ทุกวัน แต่มักจะไปเจอกำแพงความท้อนะ คือถ้า จะหา ไฟอะไร ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะมันมีความกระตือรือร้นมันมีความรู้สึกว่าสามารถเอาชนะความท้อนะแล้วก็มีความสม่ำเสมอในทุกวันนะตัวคำถามคงเป็นแบบนี้ ซึ่ง ผมเอง ช่วงที่ เริ่มเจริญสติก็มีโอกาส ที่ได้เจริญสติทั้งในแบบเป็นฆราวาสแล้วก็ในแบบที่เป็นพระเคยครองผ้าเหลืองอยู่พักหนึ่ง สมัย ยังเป็นหนุ่มน้อยนะ ก็เลยเข้าใจถึงความแตกต่าง ว่าการที่เรา มีชีวิต แบบหนึ่งๆเนี่ยนะ มัน ไม่เหมือนกัน อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาท่านสอนเจริญสติจริงๆท่านเราจะเห็นนะทุกพระสูตรที่เกี่ยวกับการสอนเจริญสติ สอนเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ท่านจะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าดูกรภิกษุ ไม่ค่อยมีนะหายากมากที่จะบอกว่าดูกรนางวิสาขาดูกรนะ อนาธิกะบิณฑิกนะคือแม้แต่คนที่เป็นอริยเจ้าที่เป็นฆราวาสนะก็หายากแล้วที่จะมีสูตรไหนบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนการปฏิบัติกับฆราวาส อันนี้ก็เพราะว่าการมีชีวิตแบบฆราวาสเนี่ย มันไม่ใช่วิสัย ของ ผู้เจริญสติ ที่ สมบูรณ์นะครับคือมันขาดแหว่งแหว่งวิ่นวิ่นไปพระพุทธเจ้าตรัสว่าฆราวาสเป็นทางมาแห่งธุลีคือเป็นทางมาที่จิตเนี่ยจะแปดเปื้อนได้ง่ายแปดเปื้อนกิเลสแปดเปื้อนมลทินนะแทบจะไม่มีงานไหนในโลกที่ ไม่แปดเปื้อนมลทินมันต้องมีนิดมีหน่อยนะแล้วก็ ความคิดของเราเนี่ยสำคัญนะไอ้ตัวสมองเนี่ยคือกลไกที่ผลักดันที่ขับเคลื่อนชีวิตที่แท้จริงเนี่ยสมองเราถ้าหากว่ามันหมุนไปเรื่องงานมันหมุนไปเรื่องแก้ปัญหามันหมุนไปเรื่องคนเนี่ยโอกาสที่จะ วกกลับเข้ามานะ สงบลงได้เข้ามาที่ภายในแล้วก็อยู่กับจิตกับใจที่มันมีความสว่างที่มันมีความพร้อมจะเจริญสติเนี่ยยาก เพราะฉะนั้นพอเราทำงานมาแล้วหัวปั่นไปเรื่องงานแล้วทั้งวันเนี่ยนะอยู่ๆจะให้มาเบรกไอ้คลื่นความคิดในแบบที่ทำงานหรือในแบบที่วุ่นวายกับคนเนี่ยแล้วก็มาสงบลงสงบจิตสงบใจมาอยู่กับจิตใจที่มันไม่ออกไปข้างนอกมันเฝ้าดูอยู่ข้างในเนี่ยบางทีมันยากเพราะนั้นคือพระพุทธเจ้าท่านเลยตัดปัญหาในยุคพุทธกาลเนี่ยนะเวลาท่านสอนจากการเจริญสติเนี่ยท่านสอนแต่คนที่ตัดสินใจใช้ชีวิตในแบบที่จะ เอาจริงเอามรรคเอาผลจริงๆนะทำตัวอีกแบบหนึ่งใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็มีหลักฐาน ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านสอน หรือว่าท่านให้ธรรมะ กับฆราวาสมากมายจนกระทั่งสามารถบรรลุมรรคผลได้ถึงอนาคามี ในขณะเป็นฆราวาสนะ ไม่ใช่แค่โสดาไม่ใช่แค่สกทาคานะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยอย่าง ฆราวาสบางท่านเนี่ย ในสมัยพุทธกาลนะก็มีความฉลาดในเรื่องอริยสัจสี่ คือพูดง่ายๆว่าสามารถจะ สอนธรรมะชั้นสูงธรรมะในเรื่องของการปฏิบัติได้ด้วย นั้นเราก็เลย เหมือนกับ พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าพุทธศาสนาไม่ได้กีดกัน ไม่ให้ฆราวาสเนี่ยปฏิบัติธรรมตรงข้าม ลองคิดดูนะ พระเนี่ยมาจากไหนล่ะ เกิดมาเนี่ยเป็นพระกันตั้งแต่เกิดหรือเปล่าตั้งแต่ปีแรกๆเนี่ยเกิดมาได้แค่5 ปี 6 ปีเนี่ยบวชเป็นพระเลยนะมันไม่ใช่นะ คือจะเป็นพระเนี่ยต้องมาจาก ฆราวาสก่อนเป็นฆราวาสที่เข้าใจธรรมะ เริ่มจากเข้าใจธรรมะ ขั้นต้นๆนะแล้วก็มีแก่ใจมีแรงบันดาลใจที่จะศึกษาธรรมะขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนธรรมะให้กับฆราวาสจนฆราวาสอยากออกบวชเนี่ย ก็เป็นฆราวาสที่ท่านเห็นแล้วว่ามีธุลีในดวงตาน้อย สามารถที่จะ ทำให้เชื่อว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นไปเพื่ออย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นไปเพื่อนรกก็เป็นไปเพื่อสวรรค์นะ หลังจากตายไปแล้วเนี่ยทีนี้ถ้าจะหยุดเสี่ยงนรกเสี่ยงสวรรค์ก็ต้องหยุดเกิดนะแล้วใช้ความเป็นมนุษย์เนี่ยทำปัญญาให้แจ้งทำมรรคผลนิพพานให้แจ้ง นะถึงจะยุติการเสี่ยงเกิดเสี่ยงตายแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ได้ ทีนี้ สำหรับคนที่ อยู่ใน ระหว่างกึ่งกลางๆไม่ใช่พอฟังเทศฟังธรรมปุ๊บเนี่ยอยากบวชกันทุกคนมันไม่จริงนะมันเป็นไปไม่ได้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป และค่อยๆเป็นค่อยๆไปตรงนี้แหละ ก็คือการที่ ทำความเข้าใจธรรมะไปเรื่อยๆทุกวัน แล้วก็เจริญสติไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยจนกระทั่งชีวิต มันเปลี่ยนออกมาจากข้างใน มันเกิดความรู้สึกออกมาจากข้างในว่าอะไรไอ้ชีวิตที่เหลือเนี่ยฉันเน้นเรื่องเจริญสติแหละ นะการเจริญสติ ถ้า คุณไป กะเกณฑ์นะว่าจะต้องเป็นเวลานั้นเวลานี้ ช่วงเวลาสั้นๆ10นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง ต่อวันถ้าไม่ได้ปฏิบัติช่วงนั้น ถือว่า วันนั้นล้มเหลวในการปฏิบัติหรือไม่ได้ปฏิบัติเลยไอ้นี่ถ้าไปตั้งสเปคไว้อย่างนี้ปุ๊บนะจะเข้าข่ายฆราวาสที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถเจริญสติได้ต่อเนื่อง ไม่สามารถที่จะ เอาดีทางธรรม เลื่อนขั้นตัวเองเนี่ยไปสู่ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่พร้อมจะเอามรรคเอาผลกับท่าน แต่ถ้า เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ ตั้งสเปคใหม่ ว่าการเจริญสติที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่ช่วงเวลา10นาที20นาทีที่เรานั่งสมาธิหรือเดินจงกรม แต่เป็นทุกขณะ ที่ เราสามารถระลึกขึ้นมาได้ว่า เนี่ย เวลานี้เหมาะแก่การ มีสติ รู้เห็นธรรมะที่ผุดขึ้นมาภายใน รู้เห็นธรรมะที่กำลังปรากฏแสดงอยู่ภายนอก มีสติรู้ว่าขณะนี้นะจิตใจของเรา มันเจริญขึ้นในทางที่เห็นความจริง มีปัญญามีความสว่างหรือว่าขณะนี้จิตใจของเรากำลังมืดบอดไม่พร้อม ที่จะรับรู้อะไรตามจริง ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราเจอ คู่ปรับ หรือว่าคู่รักคู่แค้นนะที่ทำให้แค่เจอหน้าก็รู้สึกเจ็บๆคันๆคนส่วนใหญ่บอกว่าอันนี้ไม่ใช่เวลาการที่ในการเจริญสติ ไม่เหมาะแก่การเจริญสติ เพราะว่า ขอแค้นก่อน ขอระบายความอัดอั้นก่อน ขอที่จะ ทำร้ายจิตใจคนสัก นาทีหนึ่ง2 นาที มันอดไม่ได้ มันไม่รู้จะช่วยตัวเองยังไง นี่ข้ออ้างแบบนี้นะ ทำให้คุณ พลาดโอกาสที่จะเจริญสติจริงๆไป อย่างน่าเสียดายเพราะอะไรทำไมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าไอ้ตัว ความแค้นความคับอกคับใจความอยากระบายความอยาก ความอัดอั้นอยากจะนะทิ่มแทงคนอื่นใช้วาจาทิ่มตำคนอื่นเนี่ย อาการแบบนั้นมันเป็นอาการแปลกปลอมที่ดูง่ายที่สุดเลย อยู่ๆมันแหลมขึ้นมาชัดเจนไง อยู่ๆสภาพปกติของเราเนี่ย มันสบายๆอยู่ดีๆ มันเกิดความรู้สึกไม่ต้อง วุ่นวายไม่ต้องว้าวุ่นอะไรอยู่ดีๆเนี่ยเจอหน้าคู่ปรับเท่านั้นเนี่ย อาการของขึ้นเนี่ยกำเริบขึ้นมานะ มันมีของแปลกปลอมให้ดูอยู่ชัดๆมันมีการปรุงแต่งอะไรบางอย่างที่ชัดเจนว่าเราไม่ได้เป็นคนสั่งให้มันเกิดขึ้น แต่พอ เราไม่มีมุมมองว่าจะไปดูมันโดยความเป็นธรรมะ เราก็จะแล่นตามมันโลดแล่นไปกับมัน ถูกมัน ชักจูงไป หัวทิ่มหัวต่ำ ไปสู่ความตกต่ำ ทางจิต นะเราจะคิดคำด่า เราจะมีความอาการหมกมุ่นขึ้นมาว่า จะทำยังไงดีให้มันเจ็บใจจะ ทำหน้าทำตาปั้นปึงยังไงใส่ให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเนี่ยนะ ฉันเนี่ยไม่ชอบหน้าแก หรือ ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีคือพอเรารู้สึกไม่ดีใช่ไหม ไอ้คู่รักคู่แค้นเนี่ยก็ต้องไม่รู้สึกดีไปด้วยถ้ามันมีความสุขถ้ามันไม่เป็นทุกข์เหมือนกับเราเนี่ยดูเหมือนกับเราจะเสียเปรียบดูเหมือนกับเราเนี่ยจะ แพ้นะอะไรแบบนั้น คือเนี่ยธรรมชาติของกิเลสมันครอบงำใจให้เราพุ่งไปทางนี้แต่ถ้าหากว่า เรา ตั้งสเปคว่านี่คือสนามปฏิบัตินี่คือสนามเจริญสติ ไม่ใช่ตั้งสเปคเล่นๆนะ แต่เอาจริง เอาจริงแบบที่ว่ายังไม่รู้หรอกว่า advance ไปแล้วก้าวหน้าไปกว่านี้แล้วเนี่ยมันจะมีความสุขยังไงชีวิตจะแตกต่างไปขนาดไหนแต่เอาจริงตรงที่จุดเริ่มต้นนะว่าเราจะปฏิบัติให้ต่อเนื่องทุกวัน โดยการใช้สิ่งที่มันปรากฏในชีวิตประจำวันเนี่ย เอามาฝึกให้หมด แล้วไม่พลาดโอกาส พอเจอหน้าคนที่ นะเรารู้สึกหมั่นไส้ก็ตาม เรารู้สึกอยากให้เขาเนี่ยเกิดความเจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนกับที่เรามีความทุกข์ เมื่อตอนเห็นหน้าเขานะ ให้มันไม่แพ้กัน ตอนนั้นเราจะรู้สึกถึงอาการหน้ามืด ถ้ามีสตินะ มันจะมีอาการขึ้นมาแบบว่า ลืมหมดอะ ข้อธรรมะอะไร เคยตั้งใจไว้ดีขนาดไหน เคยอภัยเป็นพ่อพระแม่พระนะเคยปล่อยปลาเคยปล่อยนกเคยไปทำสังฆทานโอ้ยมีความสุขชื่นบานราวกับเป็นเทวดาลืมหมด มีเหลือแต่หน้ามืดๆของปีศาจแห่งความโกรธเหลือแต่ ม่านหมอกมืดๆของโลกโลกเปรตโลกนรก ไม่ได้พูดเล่นนะจริงๆนะ ไอตอนที่คุณเจอหน้า คู่แค้นหรือว่าคนที่ทำให้คุณเจ็บใจหนักจริงๆเนี่ย มันจะมีความมืดแบบหนึ่ง ปรากฏขึ้นมามันหน้าตาเราไอ้ที่มันดีๆเนี่ยมันจะหายไปนะ มันจะเหลือแต่ไอ้ประตูของประตูไปสู่ภพเปรตประตูไปสู่ภพของนรก ตอนที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครได้ดี ตอนที่คุณไม่อยากให้ใครมีความสุขตอนที่คุณไม่อยากให้คู่รักคู่แค้นเนี่ยได้หลุดมือไปนะจะต้องเอามา บีบบี้ขยี้ขยำให้มันเละคามือ ตรงนั้นแหละประตูนรกตรงนั้นแหละ ประตูของเปรตเวลาที่อยู่ในโลกของเปรตเวลาที่อยู่ในโลกของนรกเนี่ยจิตใจมันประมาณอย่างนั้นแหละมัน แบบเดียวกันนะคือไม่อยากให้ใครมีความสุข ไม่อยากยิ้ม คือยิ้มออกมาแบบที่มันสว่างนะออกมาจากใจที่สว่างนะไม่ใช่ยิ้มออกมาจากใจที่อยากเชือดเฉือนนะ มันต่างจากโลกของสวรรค์ ที่มันยิ้มออกมาจากข้างในมีความสุขเหลือเกิน แล้วก็อยากแจกจ่ายความสุขนี้ ไม่เลือกหน้า นะ นี่ถ้า เราจริงจัง กับการเจริญสติด้วยการเตือนตัวเองอย่างนี้ เวลาที่หน้ามืดขึ้นมา ตอนเจอคนตอนเจอบุคคลอันไม่เป็นที่รัก แล้วเรามีสติบอกว่าเนี่ยภพของเปรต ภพของเดรัจฉานภพของนรกเนี่ยเวลาเขาไปกันอย่างนี้ใช้ไอ้นี่แหละม่านหมอกมืดๆแบบนี้แหละเป็นประตู คุณดูสิประตูไปสู่ความเป็นเปรตประตูไปสู่ความนรกมันบันดาลความคิดแบบไหนขึ้นมาได้บ้าง มันมีแต่คำพูดเชือดเฉือนอยากให้อีกฝ่ายรู้สึกแสบๆคันๆ มันมีแต่ความรู้สึกว่าอยากเห็นเขาร้องไห้ อยากเห็นเขาล้มเหลวในชีวิตอยากเห็นเขาพัง งานที่ดีๆของเขาเนี่ยมันพังไอ้หน้าตาอะไรที่มันดูดีๆเนี่ยนะอยากให้มันกลับกลายเป็นอื่น เนี่ยลักษณะบิดความจริงที่ดีๆให้กลายเป็นความ ให้กลายเป็นภาพที่แย่ๆเนี่ย มันเหมาะกับนรกหรือสวรรค์ล่ะ พอมองเห็นนะว่าใจของตัวเองเนี่ย มันเป็นประตูนรกเป็นประตูสวรรค์ มันจะมีกำลังใจมันจะมีแรงฉุด ให้นึกอยากจะ เอาจริงเอาจังไอ้ความนึกอยากเอาจริงเอาจังไอ้ไฟในการปฏิบัติจริงออกมาจากข้างในนี่แหละตัวนี้แหละที่จะทำให้เกิดความต่อเนื่อง ไอ้ที่ไม่ต่อเนื่องเพราะอะไรปฏิบัติไปแล้วก็มันก็มีความสุขดี แต่ไม่เห็นสลักสำคัญอะไรเลย แล้วจะมองไม่เห็นความคืบหน้ามันวัดความคืบหน้าไม่ได้แต่ถ้าเราเริ่มมองจากตรงนี้นะว่าเฮ้ยเวลาเจอไอ้คู่แค้นเนี่ย มันมีประตูนรกโผล่ขึ้นมาว่ะ บอกตัวเองอย่างนี้นะ มันเริ่มเห็นแล้วเนี่ยประตูเปรตประตูนรก มันโผล่ขึ้นมาทาบหน้ามันโผล่ขึ้นมาเหมือนหน้ากากครอบหน้าให้หน้ามันมืดไป คราวนี้มันเริ่มคึกคัก มันเริ่มสามารถวัดความคืบหน้าได้ถ้าเราเจริญสติต่อเนี่ย ไออาการหน้ากากปีศาจเนี่ยที่มันมาครอบหน้าเนี่ยมันจะบางลงไหม เจอไอเอาแบบของจริงนะ อย่าเอาแค่แบบบนทางจงกรมที่เรานึกหน้าคู่อริขึ้นมาแล้วรู้สึกอภัยได้ รู้สึกว่า เนี่ยตอนนี้ฉันเนี่ยเป็นพ่อพระแล้วเป็นแม่พระแล้ว นะฉันไม่คิดอะไรแล้ว แบบนั้นอย่าไปนับนะมันไม่ใช่ของจริงนะ เอาตอนที่ไปเจอไปลงสนามจริงเนี่ย ตอนที่ คู่รักคู่แค้นมาปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ย ภาพใบหน้าของเขามัน กระทบใจแล้วเนี่ยกระตุ้นความคิดแบบไหนขึ้นมา ถ้าเรามีสติ เนี่ยคราวนี้มาถึงขั้นของว่าเราจะมีสติที่ถูกได้ยังไง คนส่วนใหญ่ แค่ท่องไว้เป็นนกแก้วนกขุนทองบอกว่ามีสติมีสติมีสติแบบนี้มันน่าเบื่อจะตาย มีสติ รู้อะไรล่ะ มีสติเนี่ยต้องบอกตัวเองถูกนะว่ามีสติแล้วมีสตินั้นเนี่ยสติเห็นอะไร เห็นความจริง เห็นความจริงที่ผุดขึ้นมา ปรากฏขึ้นมาเป็นปฏิกิริยาทางใจเนี่ย ว่าฉันเห็นหน้าเขาแล้วฉันเกิดความรู้สึกไม่ชอบเกิดความรู้สึกว่ามีอะไรมืดๆครอบหน้าครอบตาขึ้นมา ภาวะแบบนั้นอยู่นานแค่ไหน ถ้าไม่สังเกตแบบนี้นะ คุณจะสังเกตแค่ว่า เฮ้ยมันมีความโกรธขึ้นมา เสร็จแล้วไม่รู้จะดูต่อยังไง นี้ถ้าเราทำตามที่พระพุทธเจ้าสอน ว่า นะ ไอตอนที่จะเกิดสติเนี่ย มันรู้ว่ากำลังหายใจอยู่ นี่มันเกิดสติจริงๆ เพราะเรารู้ขึ้นมานะว่าตอนนี้หายใจเข้าหรือหายใจออก มันไม่มีทางที่จะโต้แย้งเป็นอื่นหายใจเข้าแล้วบอกว่าเอ้ยนี่ไม่ได้หายใจหายใจออกนี่ไม่ได้หายใจอันนี้ไม่ได้ สติเนี่ยมันจะต้องรายงานตามจริงว่าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก ในขณะที่หายใจเข้าหายใจออกอย่างมีสติรู้นั้นเนี่ย นะคือเราไม่ได้จะไปเพ่งดูลมหายใจแต่เราจะอาศัยลมหายใจเป็นเครื่องสังเกต ดูดีๆเนี่ยหวังว่าคงจะไม่ไปเจอรีพีทคำพูดผมอีกนะว่าดูลมหายใจดูลมหายใจไม่ใช่นะ ให้สังเกตว่าในขณะที่เราเจอหน้าคน ที่เป็นคู่รักคู่แค้นเนี่ยแล้วมันเกิดความรู้สึกมืดๆขึ้นมาเกิดความรู้สึกไม่ดีเกิดความรู้สึกที่เป็นอกุศลขึ้นมา อยากด่าอยาก แอบคิดสาปแช่งหรือว่าอยากจะเห็นเขาพินาศนะความคิดอะไรไม่ดีทั้งหลายความชั่วร้ายอะไรที่มันผุดขึ้นมาในหัวอย่าไปปฏิเสธแต่ให้สังเกตว่าณขณะนั้นณลมหายใจที่เป็นปัจจุบันเนี่ย ที่เรารู้ว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่เป็นลมหายใจเข้าเป็นลมหายใจออกแห่งอกุศล ระดับไหน ถ้าระดับที่ อยากทำร้ายทำลาย อยากสาปแช่ง ก็ขอให้อาศัยลมหายใจนั้นเป็นตัว ห้าม ไม่ให้ทำ ตามที่มันคิดอยู่ในหัว นะเป็นลมหายใจแห่งขันติพูดง่ายๆ มีขันติที่จะสกัดกั้นตัวเองไม่ให้ทำเรื่องเดือดร้อนกับคนอื่นและ จะเป็นความเดือดร้อนให้ตัวเองในภายหลัง แต่ถ้าหากว่าณลมหายใจนั้นมันมีเพียงความคิดไม่ดี แอบคิดด่าแอบคิดเหน็บแนมแอบคิดเยาะเย้ยแอบคิดถะถางแอบคิดหมั่นไส้ แล้วเกิดอาการวนๆเกิดอาการคันๆอยู่ในอกให้ยอมรับไปตามจริงว่ามันคันๆหรือมันมีอาการที่ปั่นป่วนอยู่ในหัว ในลมหายใจนั้น แล้วดูว่าลมหายใจต่อมาเนี่ย มันยังเท่าเดิมอยู่หรือเปล่ามันยังปั่นป่วนเท่าเดิมอยู่ในหัวไหมหรือมันรู้สึกคัน คันน้อยลงหรือว่าคันมากขึ้นจะคันมากขึ้นหรือว่าน้อยลงก็ตามเนี่ยถือว่าเราได้เห็นความไม่เท่าเดิมแล้ว ในสองลมหายใจที่เปรียบเทียบกัน นี้ก็ดูไปเรื่อยๆในแต่ละลมหายใจนะมันเกิดอะไรขึ้นความเปลี่ยนแปลงไปในทางขึ้นหรือในทางลง จุด ที่จะให้สังเกตต่อมาไม่ใช่แค่ณ คราวนั้นคราวเดียวแต่ให้ดูว่า เจอหน้ากันอีกทีหนึ่ง คู่ปรับคนเดิมนะอริหน้าเก่า แล้วมันมีระดับความปั่นป่วนมีระดับความรู้สึกแน่นอกแน่นใจหรือมีระดับของความหน้ามืด แบบเดิมอีกไหมหรือว่ามันดีขึ้น คือการที่ เราจะ เห็นความต่างไป ของโทสะหรือว่าระดับความแรง ของอกุศลจิตเนี่ยนะ ในแต่ละครั้งเนี่ย มันจะเป็นตัวควบคุม อยู่ในตัวเอง ควบคุมให้เรามีวินัยโดยไม่ต้องเกรงไม่ต้องฝืน มีวินัยที่จะเปรียบเทียบ เพราะมันชอบใจ ไม่ใช่มีวินัยเพราะว่าเราบังคับตัวเองเราฝืนตัวเอง ว่าจะต้องทำให้ได้ทุกวันในรูปแบบอย่างนั้นอย่างนี้ ฆราวาสเนี่ยมีข้ออ้าง เก่งกว่าพระอยู่แล้วนะวันนี้ทำงานเหนื่อย ไม่พร้อมจะเดิน วันนี้รู้สึกว่า ท้อใจ อยากจะหาที่พึ่ง แบบโลกโลกบ้าง มาทำให้ชุ่มชื่นหน่อย มันก็ไม่พร้อมจะเข้าเดินจงกรมแล้วมันไม่พร้อมจะเข้าที่นั่งสมาธิแล้วและพอเราแพ้ไปสักแค่ครั้งสองครั้งวินัยมันพังทลายหมดเลย และสุดท้ายก็อย่างที่คุณ พูดมาในคำถามว่า เนี่ยมันไม่สามารถมีวินัยกับใครเขาได้ ทำไปในที่สุดก็ท้อ ความท้อมันเกิดขึ้นจากอย่างนี้ นะ มันไม่ชอบใจไงไปเดินจงกรมมันเหนื่อยนั่งสมาธิเนี่ยมันรู้สึกฝืน แล้วคนเราเนี่ยจะสงสารตัวเองที่สุดเลยตอนรู้สึกเหนื่อยตอนรู้สึกฝืน มันก็เลยไม่ทำจริงนะแล้วพอไม่ทำจริงไปเรื่อยๆมาคิดภาพตัวเองโอ้ยชาตินี้เอาดีกับเขาไม่ได้แน่เลยมันก็ท้อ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  ในความท้อนี่แหละที่จะเป็นกำแพง ห้ามเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าแต่ถ้าคุณทำอย่างนี้อย่างที่ผมว่าเนี่ยเอา คู่รักคู่แค้น มาเป็นแบบฝึกหัด บอกว่าเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาแล้วทำไมไอ้คนคนนี้เนี่ยมันจะต้องเกิดมาด้วยมันจะต้องตามเรามาจาก ภพไหนปางไหนนะเอาคนแบบนี้แหละเป็นเครื่องฝึก แล้วมันจะมีวินัยขึ้นมาเองแล้วก็ไม่ท้อด้วยเนื่องจาก คุณจะเห็นว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆกับการอยู่ร่วมโลก กับคนบางคน มันเห็นแล้วมันได้กำลังใจไงมันเห็นจิตของตัวเองว่าเบาลง มีความเป็นกุศลมากขึ้นสว่างมากขึ้น คนเรานะพอมันได้ดีจากอะไรนะ มันไม่รังเกียจสิ่งนั้นหรอกแล้วมันจะขยันขึ้นเรื่อยๆขยันไปเข้าหาสิ่งนั้นมากขึ้นเรื่อยๆบ่อยขึ้นเรื่อยๆทำแล้วมันได้ดีมีสุข ใครจะไม่เอาแต่ถ้าเข้าเดินทางเดินจงกรมนะนั่งสมาธิเนี่ยกลับจากที่ทำงานปุ๊บเนี่ย ขนาดเดี๋ยวนี้นะขนาดพระยังมีข้ออ้างแบบนี้เลยไปทำกิจของสงฆ์มาเหนื่อย ว่าต้องวุ่นกับกิจของสงฆ์ทั้งวัน ไม่มีเวลาเดินจงกรม นะ รู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าเห็นใจมาก อันนี้ก็ ยุคสมัยด้วยนะยุคสมัยที่เราเร่งร้อนรีบรัด อย่าไปเอาวินัยกับคือเป็นฆราวาสฟังดีๆนะเป็นฆราวาสนะเป็นชาวบ้านเนี่ยอย่าไปเอาวินัยอย่าไปคาดคั้นตัวเอง กับ การเดินจงกรมหรือว่านั่งสมาธิ แต่ให้คาดคั้นตัวเอง กับการฝึกอยู่ตลอดเวลาทั้งวันนะ เอาจิตของตัวเองเป็นสนามฝึก แล้วคุณจะรู้สึกว่า มันมีความก้าวหน้าที่วัดผลได้ แล้วความคืบหน้านี้จะทำให้คุณมีวินัยมากขึ้นเรื่อยๆมีวินัยที่จะมีสติดู ไม่ใช่ ปล่อยสติปล่อยจิตปล่อยใจ ให้ไหลตามกิเลส ไปในแต่ละวันนะแล้วว่าในที่สุดเนี่ยเราว่าถึงวันตายเราก็จะพบว่า ชาตินี้เอาดีอะไรจากการเจริญสติไม่ได้เลยค่อยไปต่อชาติหน้าก็แล้วกันนะ คือไม่สมัครใจทำเอาเองอ่ะไอตอนที่มันอยู่ในสนามจริงอ่ะนะมันก็เลยเหมือนกับเสียเวลาในชีวิตไปเปล่าๆอีกชาติหนึ่งให้กับข้ออ้าง ที่จะไม่ทำ ทีนี้ถ้าเรารู้หลักการแม่นยำจริงๆนะเราทำได้ตลอดเวลาทุกวันอยู่แล้วแล้ววินัยมันเกิดขึ้นเองจากความชอบใจจากการเห็นดีเห็นงามนะครับว่า ทำแล้วชีวิตเราเบาลงนะมีความสุขมากขึ้นทุกอย่างดีขึ้น